อาหารเพล
ตาว่าเลย
สาธุ สาธุ ฉันเรา สาธุ สาธุ
โอ้ย ลูกหลานมาจากวัดป่าพรหมนิมิตร ได้มาถวายภัตตาหารสรงน้ำหลวงปู่ ในโอกาสวันข้างหน้านะ ที่ลูกหลานพร้อมจะนำบั้งไฟมาถวาย พร้อมด้วยนางรำ ผลไม้ เครื่องเกียบูชา กราบไหว้รำลึกนึกถึงพระคุณหลวงปู่ ถวายผ้าไตร ในมื้อนี้ลูกหลานได้ตั้งจิตตั้งใจนำภัตตาหารมาถวายหลวงปู่ก่อน เมื่อลูกหลานพร้อมนะ จะได้นำมวลหมู่ลูกหลานมิตรบริวาร ได้มาถวายเครื่องเกียบูชาตอบแทนในพระคุณในบุญบารมีหลวงปู่ที่เมตตานำพาลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองนะ จะได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอบารมีองค์หลวงปู่ จงเป็นที่พึ่งนำจิตนำทางนำแสงสว่างให้ลูก ให้สำเร็จสมเจตนาสมปรารถนาในบุญทุกประการ ลูกหลานทุกคนได้สำเร็จในความปรารถนาที่ขอพรหลวงปู่ไว้ทั้งไทยและต่างประเทศ มีลูกศิษย์ลูกหาได้สำเร็จในความปรารถนาทุกประการ พรใดที่ขอหลวงปู่ไว้นะ ขอให้สำเร็จในความปรารถนา ขอให้ลูกหลานจงเป็นผู้ที่ในความปรารถนา ขอบารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาเด้อ นิมนต์ฉันภัตตาหารเพล
สาธุ สาธุ สวัสดีเอฟซีทุกท่าน พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวง บ้านจบก ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ มาก็มีสายบุญหลวงปู่นะครับ มาไหว้หลวงปู่ ไม่รู้มาจากทางไหนเนาะนี่ครับ เรามาดูกันครับ มีหลวงปู่ด้วย วังหิน หลวงปู่มาจากวังหินนะครับ มาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชม เอ้ย หวัดดีญาติโยมนี่เด้อ สาธุ สาธุ มาเซ่นไหว้เยอะเลยเนี่ย หลวงปู่มาบ่อยบ่ทางนี้
โอ้ มาบ่อย มาตั้งแต่วัดไม่มีอะไร มาจนรุ่งเรือง สร้างวัดเป็นร้อยล้านแล้ว
โอ้ มาขอหลวงปู่น่ะ
เออ หลวงปู่ให้ทุกอย่าง
โอ้
ให้จนจากไม่มีอะไรจนทุกอย่าง มีวิหารหลังละ 10 กว่าล้าน ซื้อที่ดินขยายจาก 15 ไร่เป็น 25 ไร่ จากก้อนขี้ก้อนเดียวใต้ถุนกุฏิหลวงปู่เนี่ย
ก้อนดิน
ก้อนดินไง กองขี้หลวงปู่ข้างล่างนี่
อ๋อ เอาไป
มาก็ทุกครั้งก็เอามาเขี่ยใส่กระเป๋า เขี่ยใส่ย่ามเรากลับไป ไปก็ไปเพิ่มพูนที่ดิน แล้วคนจะขายที่ดิน ใครเอาโฉนดมาไว้ให้เหยียบ เหยียบผืนไหนก็ได้ผืนนั้นแหละ
อ๋อ
คนก็ไหลมา โฉนดที่ดินกองเต็มวัดอยู่นั่น
วังหิน
เอามาเสก เอามาให้ขาย เอามาตานี่ทำพิธี
เอาพี่สุทน
นั้นก็ได้เยอะเลย
พี่สุทนเก็บเงียบเลยนะพี่สุทนเนี่ย ท่านไม่ค่อยพูด
เออ
หมดหรือยังคะ
อ้าว พร้อมกันละบอ อ้าว
เดี๋ยวเรา สาธุ
ตั้งนะโม สาธุ สามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามิมา
นะมามิมา
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจีย เจีย เจีย
เจีย เจีย เจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดอบเจีย
ดอบเจีย
อากู อากู อากู
อากู อากู อากู
นะมามิมา
นะมามิมา
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจีย เจีย เจีย
เจีย เจีย เจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดอบเจีย
ดอบเจีย
อากู อากู อากู
อากู อากู อากู
นะมามิมา
นะมามิมา
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจีย เจีย เจีย
เจีย เจีย เจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดอบเจีย
ดอบเจีย
อากู อากู อากู
อากู อากู อากู
อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
วิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปีติอิ
พุทธปีติอิ
นะโม
นะโม
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
มหาคุโณ
มหาคุโณ
มหิทธิโก
มหิทธิโก
มหาลาโภ
มหาลาโภ
อหังปูเชมิ
อหังปูเชมิ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
อริยองค์สวง
อริยองค์สวง
สัมปันโน
สัมปันโน
อิติปิโส
อิติปิโส
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิสวาสุติ
อิสวาสุติ
มหาบันดาล
มหาบันดาล
สัจจัง
สัจจัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาทัง
ขมตุโน ภันเต
ขมตุโน ภันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
หากกรรมอันใด
หากกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
ชาววัดป่าพรหมนิมิตร
ชาววัดป่าพรหมนิมิตร
ตำบลวังหิน
ตำบลวังหิน
อำเภอวังหิน
อำเภอวังหิน
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
กระทำกรรมล่วงเกิน
กระทำล่วงเกิน
ต่อคุณครู
ต่อคุณครู
ครูบาอาจารย์
ครูอาจารย์
อริยองค์สวง
อริยองค์สวง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ที่มีเจตนา
ที่มีเจตนา
และไม่มีเจตนา ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ที่จำได้
ที่จำได้
และจำไม่ได้
และจำไม่ได้
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อองค์อริยองค์สวง
ต่อองค์อริยองค์สวง
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ลูกหลานนอบน้อม
ลูกหลานนอบน้อม
กตัญญู
กตัญญู
กตเวทิตา
กตเวทิตา
บูชาครู
บูชาครู
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
เลื่อมใสศรัทธา
เลื่อมใสศรัทธา
หากลูกหลานทั้งหลาย
หากลูกหลานทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ที่มีเจตนา
ที่มีเจตนา
และไม่มีเจตนา
และไม่มีเจตนา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ที่จำได้
ที่จำได้
และจำไม่ได้
และจำไม่ได้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ให้ลดซึ่งโทษ
ให้ลดซึ่งโทษ
บาปเวรทั้งหลาย
บาปเวรทั้งหลาย
อย่าได้บังเกิดขึ้น
อย่าได้บังเกิดขึ้น
แก่ชีวิต
แก่ชีวิต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
อุกาสะ
อุกาสะ
อิมินา
อิมินา
ปุญญเตเชนะ
ปุญญเตเชนะ
อานุภาเวนะ
อานุภา
ด้วยเดชเดชะ
ด้วยเดชเดชะ
แห่งบุญผลาอานิสงส์
แห่งบุญ
บุญชาติวาสนา
บุญชาติวาสนา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเอง
สรีดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญ
ได้กระทำบำเพ็ญ
สร้างสาสะสม
สร้างสาสะสม
กุศลคุณงามความดี
กุศลคุณงามความดี
ในบุญบารมี
ในบุญบารมี
ได้น้อมนำมา
น้อมนำมา
ถวาย
ถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
แด่องค์อริยองค์สวง
แด่องค์อริยองค์สวง
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
อเนกอนันต์
อเนกอนันต์
ขอให้บุญส่วนนี้
ขอให้บุญส่วนนี้
จงมาผกผัน
จงมาผกผัน
พลิกฟื้นกลายกลับ สลายร้ายใจดี
สลายร้ายใจดี
ให้รอดบ่วงพ้นมาร ให้มาผกผัน พลิกฟื้นกลายกลับ กลายเป็นน้ำมนต์ทิพย์ กลายเป็นทิพยมนต์ กลายเป็นทิพโอสถ กลายเป็นโอสถทิพย์ กลายเป็นดวงแก้ว ฉับพลันรังสี เป็นแก้วนบารมีถ้วนประการ เป็นแก้วกัลปพฤกษ์ สารพัดสรรพนึก เป็นแก้วเนรมิต สารพัดสรรพสิ่ง เป็นเงินคำกำแก้ว เป็นแก้วแหวนเงินทอง เป็นเพชรนิลจินดา เป็นแก้วสาวาสิ่ง เป็นทรัพย์สินสลิงคาร บริวารพร้อมพรั่ง เต็มเดียรดาษ ผากพื้นมากมี เป็นเสบียงคลังเก็บ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงส่ง เป็นหยาดเยื่อสายใย เป็นหยาดใยสายเยื่อ ในข่ายพยาน แห่งบรมโพธิญาณแก้ว แห่งมรรคผลมรรคญาณ เป็นญาณวิถี ฉับพลันรังสี เปล่งแสงรัศมี ประสาทประสิทธิคุณ ถึงพร้อม สู่ธาตุสู่ขันธ์ สู่จิตสู่ใจ สู่รูปกาย ธาตุขันธ์อินทรีย์ ชีวิตจิตใจ แห่งมวลหมู่ สัพพะเวไนย ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ให้ผันพลิก เป็นสัมมาทิฏฐิถ้วนหน้า
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เสวยชาติภูมิประเสริฐ ในแดนมนุษย์เลิศ ประสาทประสิทธิคุณ ถึงพร้อมในมนุษย์สมบัติ ให้ได้ครองสมบัติมนุษย์ เสวยทิพสุขส่วนสาม ในความสมมั่งสมมี สมบูรณ์สมเต็ม สมเพียงสมพอ สมมาสมให้ สมกินสมใช้ สมเหลือสมเก็บ สมก่อสมสร้าง สมสาสะสม สมสมสมจริง สมแท้สมดี สมจิตสมใจ
สมจิต
สมจิตจำนง สมจิตประสงค์ สมเจตนา สมปรารถนา สมถ้วนประสงค์ สมในสรรพสิ่ง ให้สำเร็จเป็นสม ให้อุดมเป็นสม ให้ปรากฏเป็นสม โดยเร็วฉับพลัน โดยพลันทันที โดยทีทันใด ดังวาจานี้ ทุกประการ
ทุกประการ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
ลอดบ่วงพ้นภัยมาร
ลอดบ่วงพ้นภัยมาร
ลอดพ้นอบายภูมิทั้งสี่
ลอดพ้นอบายภูมิทั้งสี่
ลอดบ่วงอุ้มบาตร
ลอดบ่วง
แห่งพญามาร
แห่งพญามาร
ทั้ง 18 ประการ
ทั้ง 18 ประการ
มีความอนาถายากไร้ ยาจกเข็ญใจ
ยาจกเข็ญใจ
ยากแค้นลำเค็ญ
ยากแค้นลำเค็ญ
อนาถาเข็ญจิต
อนาถา
ยาจกขาดมิตร
ยาจกขาด
คำว่าทุกข์ทนยาก คำว่าทุกข์ร้อนลำเค็ญ คำว่าทุกข์ว่าเข็ญ คำว่าเข็ญว่าไร้ คำว่าหมดสิ้นเสี้ยงให้หายไป
คำว่าหมดสิ้นเสี้ยงหายไป
คำว่าหมดสิ้นแล้วให้หายสูญ คำว่าผิดหวังสิ้นหวัง คำว่ายุ่งว่ายาก คำว่าติดว่าขัด คำว่าข้องว่าคา คำว่าแร้ง
203 ว่าแลมเลย อ๋อ พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้บอกเลข อันนี้ไม่ได้บอกเลข อยู่ฝาเครื่องถวายเอ็มร้อยหลวงปู่ เลขหลวงปู่ให้นะครับ คุณผู้ชม ประมาณนี้เด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ สาธุ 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 สาธุ
คำว่าไม่รู้ไม่เป็น คำว่าไม่ได้ไม่มี อย่าได้บังเกิดมี อย่าได้บังเกิดขึ้น กับชีวิต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ลูกน้องบริวาร ญาติมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ ให้ชีวิตคล่องตัวในทุกด้าน คล่องตัวในด้านการเงิน
คล่องตัวในด้านการ
คล่องตัวในด้านการงาน
คล่องตัวในด้านการงาน
คล่องตัวในด้านความรัก
คล่องตัวในด้านความ
คล่องตัวในชีวิตครอบครัว
คล่องตัวในชีวิต
อย่าได้มีปัญหาอุปสรรค
อย่าได้มีปัญหาอุปสรรค
อย่าได้มีความทุกข์ยากลำบากลำเค็ญ
อย่าได้มีความทุกข์ยากลำบาก
เกิดขึ้นในจิต ในชีวิตของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ให้มีทรัพย์สมบัติ
ให้มีทรัพย์สมบัติ
อันตักไม่พร่อง ทรัพย์สินเงินทอง ให้เพิ่มพูน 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 ทวีคูณ ขึ้นทุกวันทุกวัน
ขึ้นทุกวันทุกวัน
ร่ำรวย
ร่ำรวย
มีสุข
มีสุข
ทั้งกลางวัน
ทั้งกลางวัน
และกลางคืน
และกลางคืน
ทั้งยามหลับ
ทั้งยามหลับ
และยามตื่น
และยามตื่น
ให้เพิ่มพูน
ให้เพิ่มพูน
ทวีคูณขึ้น
ทวีคูณ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
อย่าได้ตก
อย่าได้ตก
อย่าได้บก
อย่าได้บก
อย่าได้พร่อง
อย่าได้พร่อง
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้
คิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง
ให้ไหลเนืองนอง
ให้ไหลเนืองนอง
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
โชติช่วงชัชวาล
โชติช่วงชัชวาล
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ในสิ่งที่คิด
ในสิ่ง
ในสิ่งที่ทำ
ในสิ่งที่ทำ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตตั้งใจ
ตั้งจิตตั้งใจ
นอบน้อมศรัทธา
นอบน้อมศรัทธา
ในบารมี
ในบารมี
ขององค์หลวงปู่สวง
ขององค์หลวงปู่สวง
เทวดาเดินดิน
เทวดาเดินดิน
สถิตสถาน
สถิตสถาน
ในดวงจิตดวงใจ
ในดวงจิตดวงใจ
ของลูกทุกวันทุกคืน
ของลูกทุกวันทุกคืน
ขอให้บุญนี้
ขอให้บุญนี้
จงเป็นพลัง
จงเป็นพลัง
นำทาง
นำทาง
นำชีวิต
นำชีวิต
นำธุรกิจหน้าที่การงาน
นำธุรกิจหน้าที่การ
การเงิน
การเงิน
ความรัก
ความรัก
ครอบครัว
ครอบครัว
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ให้สว่างไสว
ให้สว่างไสว
ตลอดวันตลอดคืน
ตลอดวันตลอด
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วย
นะมามีมา
นะมามี
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจียเจียเจีย
เจียเจียเจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดับเจีย
ดับเจีย
อากุอากูอากู
อากูอากูอากู
นะมามีมา
นะมามี
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจียเจียเจีย
เจียเจียเจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดับเจีย
ดับเจีย
อากุอากูอากู
อากูอากูอากู
นะมามีมา
นะมามีมา
มหาโภชนา
มหาโภชนา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
เจียเจียเจีย
เจียเจียเจีย
บายตึกเจีย
บายตึกเจีย
ปรำบูนเจีย
ปรำบูนเจีย
ดับเจีย
ดับเจีย
อากุอากูอากู
อากูอากูอากู
สาธุ
สาธุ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 
เจีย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 บายตึกเจียปรำบูนเจียดับเจียอากุอากูอากูอาตาถวายข้าวเอาถูกมาฟังเนื้อ